และนี่คือ Kave Mutant Salaya ครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้องตัวอย่างแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นห้อง one bedroom โดยก่อนเข้าเนี่ยเราจะเจอกับตัว digital door lock นะครับ ที่เราสามารถสแกนลายนิ้วมือก็ได้ หรือว่าจะใส่รหัสผ่านก็ได้นะครับ เข้าไปดูเลยครับ ปิดประตู พอเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับในส่วนของ pantry นะครับทำอาหาร ตรงนี้เขาจะให้แบบนี้มาเลย ชึบตรงนี้สามารถทำเป็นตัวจัดเตรียมอาหารเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใส่จานใส่ช้อนส้อม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เป็น soft close นะครับ เราจะมีซิงค์ล้างจานตรงนี้ให้ด้วย มีชั้นวางแบบนี้นะครับ ถัดเข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอกับห้องน้ำนะครับ โดยภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของคอตโต้นะครับ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้จะมี shower box นะครับ เขาจะกั้นเป็นฉากกั้นกระจกแบบนี้มาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว hand shower แบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ ปิดกั้น3ตอนแบบนี้ได้เลย โอเค ถัดไปเราก็จะพา เข้ามาดู ในส่วนของห้อง living room แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะเข้าไปนะครับ เรา จะพาไปดูอะไรที่พิเศษนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ตรงนี้คือ Sound Control นะครับ เราสามารถ Control นะครับในการใช้งานเสียงเพลงอะไรต่างๆได้ โดยเพลงตอนนี้ที่เราเปิดนะครับ เราเปิดจากโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับ โดยนี่ เราสามารถควบคุมอะไรต่างๆได้นะครับ ปรับเสียง เพิ่มลดเสียง เปลี่ยนช่วง เราสามารถทำได้ด้วยมือถือของเรา อีกทั้ง ในส่วนของ Control Panel ตรงนี้เราสามารถ นี่มีแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้ ซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แล้วตัวส่วนของลำโพงเนี่ย เขาไม่ได้มีมาให้แค่ห้องนั่งเล่นนะครับ ภายในห้องนอนเนี่ยเขาก็มีมาให้เหมือนกัน นี่ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากเลยนะครับ ที่โครงการนี้เขามีตัวส่วนของ Control Panel เกี่ยวกับทางด้านลำโพงมาให้ด้วย ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็น signature ของที่นี่แหละครับ ต่อไปนะครับเราก็ จะลดเสียงหน่อยนึงนะครับ <laughs> แล้วก็มาดูในส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นกันนะครับ ภายในพื้นที่ห้องนั่งเล่นเราก็จะเจอกับตัวของ sideboard ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นพื้นที่วางทีวีที่เราสามารถ วางพื้นที่ วางเป็นพื้นที่วางทีวีขนาดใหญ่ได้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้เราจะเจอกับโต๊ะกลางเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วแหละ แต่ก็ <laughs> เจอกับโต๊ะกลางนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ โซฟานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซฟาที่สามารถเลื่อนออกมาเป็นที่นอนได้ด้วยนะครับ เป็น sofa bed เป็นในตัวเลยครับ แล้วก็ทางโครงการเนี่ยก็จะมีฐานเตียงนะครับ ขนาด 5 ฟุตนะครับ ให้มาด้วย ตรงนี้ก็มีพื้นที่นะครับ ระยะในการเข้าไปในตัวที่นอนพอสมควรเลยนะครับ แล้วถัดมาตรงนี้ก็จะเจอกับ พื้นที่ โล่งๆนะครับ ที่เราสามารถบิวออกมาเป็นพื้นที่ทำงานได้ด้วย เพราะตรงนี้นะครับ ติดกับกระจกพื้นที่ช่องแสงที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับมันมีเป็น bay window ด้วยนะครับ เท่มากเลย ถัดมาฝั่งนี้เราก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเป็น 2 ตู้ที่แยกขาดกันชัดเจนเลยนะครับ นี่มีพื้นที่มากพอสมควร ตรงนี้สามารถ แขวนเป็นทีวีก็ได้นะครับนี่เขามีช่องใส่ มีปลั๊กไฟนะครับ ตรงนี้ได้ หรือว่าจะทำเป็น ชั้นวางนะครับ เอาไว้วางโทรศัพท์ หรือว่าวางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าจะตั้ง เขาเรียกโต๊ะทำงานอีกโต๊ะตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ แล้วก็ ถัดไปจะเป็นในส่วนของระเบียงกันครับ พื้นที่ระเบียงของตรงนี้ค่อนข้างมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ <laughs> โอเค พื้นที่ระเบียงตรงนี้มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปลูกผักอะไรนิดๆหน่อยๆตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่มากพอสมควรครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดู อีกห้องหนึ่งกันครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ห้อง Vertical Suite นะครับ ห้องนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นนะครับ เราก็จะได้มาแบบคล้ายๆห้องเมื่อสักครู่เลยครับ เดินเข้ามาเลยครับ ห้องน้ำก็เป็นคล้ายๆกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีฉากกั้นกระจกเหมือนกันกับห้องเมื่อสักครู่เลยครับ แต่ส่วนของที่ห้องนี้มีแตกต่างก็คือ ฝ้าเพดานสูงครับ ด้วยความที่เป็นห้อง Vertical Suite นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่นอนนะครับ อยู่ข้างบนเลย แต่ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็จะเจอกับส่วนของตู้นี้ครับ อ๋อ ตู้นี้มีอะไรนะครับ ตู้นี้ก็จะบอกเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจะแถม เรามานะครับ นี่ก็จะบอกประมาณนี้เลย โอเค มีตู้ไม่พอนะครับ เขามีตรงนี้ให้ด้วย นี่ใครที่อยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ คุณก็สามารถมาเป็นได้ที่ห้อง Vertical Suite ห้องนี้นะครับ นี่เรามีพื้นที่เก็บของนะครับสำหรับ คนที่ของเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ signature อีกอันนึงนะครับ เราจะทำเป็นบาร์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็ เห็นวิวสวยงามตรงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาที่เราเห็น ได้อย่างชัดเจนเลยก็คือส่วนของระเบียงครับ ระเบียงของห้องเนี้ย ใหญ่มาก ใหญ่ไม่พอสูงด้วย ลองดูข้างบนด้วย ดูดิเขาสามารถ ใส่ระเบียงสูงขนาดนี้มาได้ แล้วก็แถมยังวาง ต้นไม้นะครับ ได้อีกด้วย สามารถปลูกต้นไม้ที่ชั้น 7 ได้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆวิวก็ดีครับ เนี่ยต่อไป เราไปดู ชั้นบนกันบ้างดีกว่าครับ ไป ตรงนี้เขาจะมีราวที่เป็นเหล็กนะครับ ที่ไว้เพื่อความมั่นคงในการจับนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกไง ลูกตั้งลูกนอนค่อนข้างที่จะชันนิดนึงกว่าแบบปกตินะครับ เพราะว่าด้วยความที่ห้องมันไซส์ขนาด กระทัดรัดนะครับ ไม่ได้ มีพื้นที่อะไรเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ sideboard แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ตรงนี้เขาจะให้แอร์มาอีกด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่นอนนะครับ ที่นอนตรงนี้เขาจะให้ฐานเตียงมาเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้แบบนี้ ที่จริงเราสามารถกั้นเป็นประตูกระจกตรงนี้อีกก็ได้นะ เพราะว่ากันแอร์ออกจากห้อง แล้วก็เขาเรียกไง มันจะได้ seamless ตรงนี้มันก็จะเห็นตัวของ ฉากกั้นเหล็กบังอยู่ มันก็จะทำให้ รู้สึกว่า เอ้ย มันขัดตาไปหน่อยนึง แล้วก็แอร์ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช่ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขาจะมี ลำโพงให้ด้วยนะครับ เขามีให้ตรงนี้แล้วก็มีให้ตรงนั้นด้วย เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่ที่เราพาไปดูเลย ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับก็เป็นห้อง Vertical Suite นะครับของ Kave Mutant Salaya ครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะมาสรุปโครงการกันนะครับ โครงการนี้ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ เขาเรียกทำเลค่อนข้างดีมากเลยครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลย แต่ ถ้าเรามีข้อดีเราก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ ข้อเสียของโครงการนี้ก็จะมีในเรื่องของเสียงรบกวนนิดนึง แต่ต้องชื่นชมของพื้นที่ภายในห้องของโครงการเลยครับ ที่โครงการนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ ที่จะเก็บเสียงภายนอกนะครับ ไม่ให้เข้ามาภายในห้อง บวกอีกทั้งยังมีประตูฉากกั้นกระจกนะครับ เรียกว่าหลายชั้นมากเลยกว่าจะเข้ามาในส่วนของพื้นที่ที่เราใช้งานจริง ๆ นะครับ เลยทำให้รู้สึกว่าโครงการนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ในทุกกลุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาบุคลากร แล้วก็ ใครก็มาอยู่ได้ครับ ใครมาอยู่ได้ทุกแบบเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรถเมล์นะครับ รถวินมอเตอร์ไซค์ รวมไปถึงรถไฟนะครับ รถไฟฟ้าในอนาคต แล้วก็ สามารถเดินไปมหาวิทยาลัยมหิดลได้ภายใน 10 นาทีด้วยซ้ำครับ นั่นแหละครับ ก็คิดว่าโครงการนี้ก็ นะครับ เช่าอยู่ก็น่าสนใจแล้วก็ซื้อไว้ก็น่าจะดีครับ และนี่ก็คือ Kave Mutant Salaya ครับ